เป็นกล้อง action camera นะครับ ว่าทางขึ้นกอเซโลเป็นยังไง นะฮะผลปรากฏว่า ลงมาจากกอเซโลแล้ว กล้องหาย <laughs> ดอยแม่โถนะครับ หกโมงสี่สิบห้านะครับ เตรียมพร้อมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยกอเซโลกันนะครับ ครับวันนี้ก็ เดี๋ยว จะไป ทำภารกิจปิดท้าย ทะเลหมอกที่กอเซโลนะครับ อ่า ไม่รู้ว่ายังจะมีหมอกอยู่ไหมนะครับทะเลหมอกเห็นว่า เป็นช่วงของปลายกุมภาพันธ์น่าจะหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวก็ต้องรอไปลุ้นดูเนาะ เดี๋ยวก่อนขึ้นกอเซโลนะครับเดี๋ยวจะ อ่าบันทึกภาพวิดีโอให้ยาวๆเลยนะครับว่าทางขึ้นเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับ อ่ะโอเคครับไป ตอนนี้เรา ออกมาจากตัว อำเภอฮอดแล้วนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางที่เลาะ ริมแม่น้ำฮอดมา ประมาณสัก ระยะทางน่าจะประมาณสักยี่สิบกิโลนะครับคือจะจะเป็นวิว เลาะแม่น้ำฮอดมา น้ำฮอดนะครับ ตอนนี้เราเข้ามา ปากทางแล้วนะครับก็ เข้าทางเส้น บ้านห้วยสิงห์นะครับ เราใช้เส้นทาง เราจะไม่เข้าทางสบเมยนะฮะเราเราเข้าทาง ทางแม่เสลียงนะครับ ทางแม่เสลียงนะครับ แล้วก็ เข้าทางบ้านบ้านห้วยสิงห์แล้วก็จะ เลาะไป บริเวณ ขอบแม่น้ำสารวินนะครับ เดี๋ยวคลิปอาจจะมีการ ตัดต่อภาพไม่เป็น วายสกรีนมากนะครับเพราะว่า เรายึดกล้อง ตัวหลักที่ถ่าย ไว้กับทางแคทบาร์มอเตอร์ไซค์นะครับ ตอนนี้เวลาสามโมง บ่ายสามโมงสามสิบเก้านะครับ ก็ น่าจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงที่ขึ้นไปนะฮะ โอเคครับผม อีกยี่สิบกิโลนะฮะ ประมาณยี่สิบสองโลก็จะถึง บ้านแม่สามแลบนะครับ เราจะ เลี้ยว ซ้ายแยกออกจากบ้านแม่สามแลบ ไปนะครับ อ่า โอ้โหทาง สวยนะฮะทางสวยแต่ทางค่อนข้างที่จะแคบนิดนึง นะครับ ทั้งหมดนี้อากาศเย็นนะฮะตอนนี้อุณหภูมิอยู่ประมาณสักยี่สิบเก้าองศา ตอนนี้ เราจะเลาะ แม่น้ำสารวินนะครับ โอ้ทาง ยอด นี่คือแม่น้ำสารวิน สุดยอด ฝั่งตรงข้ามคือพม่านะครับประเทศพม่า เดี๋ยวจะถ่าย เท่าที่ถ่ายได้นะครับเพราะว่า ใช้ มือเดียวในการขับขี่ อย่าเป็นเยี่ยงอย่างเป็นในขาดนะครับอันตราย เส้นทางก็จะเป็นทางลูกรัง ปนๆไปกับทางเทคอนกรีตนะครับ แล้วก็หลังจากเส้นนี้แล้วก็น่าจะเป็นทางลูกรัง ยาวๆนะครับ อ่า ขับขี่นะครับขับขี่ นี่ก็ สี่โมงเย็นนะฮะสี่โมงสิบแปดละยังไม่ถึงที่พักเลย คาดว่าน่าจะขึ้นถึงก็คือเกือบหกโมงเย็นนะฮะ เห็นไหมครับ สวยนะครับ อ่าโอเคแค่นี้ก่อนนะครับ ทางมันคู่ขาแล้วไม่ไหวแล้ว ถึงแล้วนะฮะ แยกที่ถกเถียงกันอยู่สิบแปดโลกับยี่สิบแปดโลนะครับ <laughs> อันตรายกดใช้เกียร์ต่ำ อ่าไปเขาบอกให้ไปสิบแปดโลนะครับลุย ถึงแล้วนะครับกอสโล <coughs> โอ้โห <coughs> สภาพ เนี่ย อ๋อติละ กอสโลนะครับ ทำไมไม่มีคนเลย <laughs> วันนี้มันพุธ <coughs> ทะเลหมอกสองแผ่นดินนะฮะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่าตอนเช้า โอ้โหมัน ยอดจริงๆ ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปที่พักนะครับไม่รู้ว่ามีใครหรือเปล่า มีคนหรือเปล่านะครับ แต่ดูแล้วน่าจะไม่มี หมอกกลางดอยก็น่าจะอยู่นู่นนะครับนู่น หมอกกลางดอย เนาะ อ่ะไปเข้าที่พักดีกว่าครับ เละฮะฝุ่น ทางยากนะครับทางไม่ได้ง่าย ถึงแล้วครับหมอกกลางดอยที่พักนะครับ มีเพื่อนนะวันนี้ ไม่โดดเดี่ยวไม่เดียวดาย ไม่อ้างว้าง แค่นี้แหละ สรุปแล้วก็ นอนแค่นะครับ หกโมงสี่สิบห้านะครับ ก็ปฏิบัติการลุล่วงนะครับ หลังจากที่นั่งดู Facebook หมอกกลางดอยมาประมาณเดือนกว่าๆเดือนเศษๆนะฮะหวั่นใจว่ามาแล้วจะไม่เจอ ก็เจอจนได้นะครับ มาตั้งแต่ตีสองหมอกนะครับ ไม่ใช่คน คนมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เช้าวันที่ ยี่สิบสอง กุมภานะครับ หมอกกลางดอย ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ดีนะครับ หมอกมีอากาศหนาว <coughs> อันนี้เป็นบรรยากาศของลานกางเต็นท์นะกลางดอยที่นี่เดี๋ยวออกจากนี้ไปก็เดี๋ยวคงจะเป็นที่อุทยานแห่งชาติแม่โถต่อนะครับ อีกคืนนึง แล้วก็กลับพิษณุโลกนะเป็นเราอยู่นู่นเดี๋ยวเราจะไปขึ้นจุดไฮไลท์ โอ้สวย ว่าแต่มันขึ้นตรงไหนเนี่ย อุทยานแห่งชาติโอบหลวงนะครับ ประมาณโมงครึ่งแล้วตอนเนี้ย โอ้ มันสวยอย่างนี้นี่เอง อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ <coughs> ที่ปิดท้าย มีเรื่องเล่าด้วย คือขึ้นเกาะเซโลมาแล้ว อ่า ถ่ายคลิป ไว้ในกล้อง action camera นะครับ ทางขึ้นกอเซโลเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง แต่ปรากฏว่าลงมา <laughs> กล้องหาย ไม่เป็นไรนะครับ กอเซโลก็น่าจะ ยังดีที่ใช้โทรศัพท์ถ่ายไว้นะครับ โอ้ นี่เราจะต้องขึ้นไปข้างบนไหมเนี่ย สวย